ผู้ชายคนนี้วันแรกที่มาทำงาน ก็เทน้ำร้อนลงไปที่เท้าของเจ้านายตัวเอง เพราะอยากทราบว่าความรู้สึกของเจ้านายหายไปจริงหรือไม่ เพราะดูผู้หญิงสวยงาม เดลเอาช้อนไปป้อนที่ตาของฟิลิปและเห็นหนวดของเจ้านายไม่สวย จึงออกแบบให้เขาเป็นแบบนี้ แล้วแบบนี้ แล้วยังมีแบบนี้อีก แต่ที่แปลกๆก็คือฟิลิปไม่ได้ไล่เขาออกจากงาน แล้วยังเพิ่มเงินเดือนให้เขาอีก
这是一个真实的。
มีเรื่องราวอะไรระหว่างพวกเขา ฟิลิปเป็นมหาเศรษฐีที่มีเงินมากมาย เพราะอุบัติเหตุในครั้งหนึ่ง
终身瘫痪，甚至。
ทำให้ร่างกายของเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เขาจึงตัดสินใจหาผู้ช่วยมาดูแล มีหลายคนที่เก่งมากๆมาสมัคร มีคนเรียนจบมหาลัยที่มีชื่อเสียง มีคนมีประสบการณ์มากมาย แต่ฟิลิปไม่ได้สนใจคนกลุ่มนี้ เขามองไปที่ผู้ชายผิวดำคนนั้น เดลที่จริงยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับงานที่เขามาสมัคร และยิ่งไปกว่านั้น คือเคยถูกจำคุก เพิ่งได้ปล่อยไม่กี่วันก็มาที่นี่ เพราะอยากได้จดหมายแนะนำตัว เพื่อไปขอเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่เมื่อฟิลิปเห็นผู้ชายผิวสีนี้ เขาก็ตัดสินใจให้ผู้ชายคนนี้ลองทำงาน หลังจากนั้นจะดูว่าสามารถรับเขาได้ไหม วันหลังเขามาที่บ้านเจ้านายตามนัดหมาย เขาเดินที่อยากได้แค่จดหมายแล้วจะออกไป แต่แม่บ้านพาเขาไปดูทั้งหมดในบ้าน สุดท้ายมาที่ห้องที่เตรียมไว้ให้เขา เดลสนใจกับงานนี้มาก เมื่อเขาเข้าไปในห้องน้ำเพิ่งรู้ว่าทำงานที่นี่ดีมาก ดังนั้นเขาจึงรับงานนี้อย่างมีความสุข แต่เขาไม่น่าเชื่อถือเลย มีหลายครั้งที่ไม่ระวังใกล้จะทำให้ฟิลิปเสียชีวิต แต่เมื่อเรียนเทคนิคเกี่ยวกับการดูแลคนป่วยเขาก็หลัก เอาน้ำแช่เท้ามาสระผม แล้วเอวที่สระผมไปล้างเท้า เมื่อป้อนข่าวเพราะมองไปที่สาวสวยเกินไป ก็ใช้ช้อนไปที่ตาของฟิลิป เดลหัวเราะฟ้าที่ปันเท้าฟิลิปว่าดูอ่อนแอเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นคือปฏิเสธ พาฟิลิปไปห้องน้ำเพื่อของฟิลิปก็ไม่พอใจ ทำไมถึงต้องพาอันธพาลมาทำงาน คนกลุ่มนี้ไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเลย แต่ฟิลิปคืออยากได้แบบนั้น เขาบ่อยครั้งลืมไปว่าผมเป็นคนพิการ เขาทำกับผมเหมือนคนปกติ ก็เพราะการกระทำแบบนี้ทำให้ฟิลิปสบายใจมาก เดลไม่เคยมองเขาว่าเป็นคนพิการ เขาไม่อยากนั่งรถที่ใช้สำหรับคนใช้ เขาเปิดผ้าออก
跑车的防尘罩。
หลังจากนั้นอุ้มเขามาที่รถ ทั้งสองคนรับความรู้สึกเดียวกัน ฟิลิปไม่ชอบคนที่จอดรถที่ไม่ตามระเบียบ เดลก็เดินไปที่คนนั้นเพื่อสอบถาม ครั้งหน้าผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วครับ หากมีอีกครั้งจะไม่มีเท้าให้เดินแล้วนะ แต่ผู้ช่วยคนนี้ไม่น่าเชื่อถือคนนี้ เป็นคนที่ช่วยชีวิตฟิลิป ในคืนนั้น ฟิลิปหายใจเร็วมาก เดลเทเร็วไม่ช้าเดินมา แล้วใช้ผ้าอุ่นๆไว้ตรงหน้าผากของเขา และปลอบใจเขาว่าใจเย็นๆ เดลก็พาฟิลิปไปเดินเล่นตามถนนของปารีสตอนตี 4บรรยากาศข้างนอกทำให้ฟิลิปหายใจสบายมากขึ้น หลังจากนั้นทั้งสองคนมาที่ร้านกาแฟร้านหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็สนิทขึ้น สุดท้ายฟิลิปก็พูดถึงเรื่องในใจว่า เขาคิดถึงอดีตภรรยาของตนเอง บอกว่าเมื่อไหร่ก็ฝันถึงอุบัติเหตุในปีนั้น เดลตั้งแต่ต้นจนจบก็ฟังอย่างตั้งใจ ฟิลิปแจ้งเดลว่า เขาสามารถเป็นพนักงานจริงๆ แล้วเดลมีความสุขมาก เพราะตั้งแต่ก่อนมาเขาไม่เคยได้รับการยอมรับจากใคร ฝีมือการดูแลคนป่วยของเขาก็เพิ่มมากขึ้น ก่อนหน้านี้เคยเป็นอันธพาล ตอนนี้กลายเป็นคนดูแลที่โกงๆ เขาตัดสินใจที่จะช่วยฟิลิปหาความมั่นใจในตัวเอง วันนั้นเดลเห็นฟิลิปมีเพื่อนผ่านจดหมาย หลังจากสอบถามไป เดลก็รู้ว่าพวกเขารู้จักกันเพิ่งได้ เดือนแต่ไม่เคยเจอกัน เดลรู้ได้ว่าฟิลิปชอบคนนี้มาก ไม่พูดอะไรโทรหาคนนั้นเลย แม้ว่าฟิลิปไม่ยอม แต่เมื่อโทรศัพท์ได้รับสาย เขาก็เริ่มพูดคุยกับคนนั้น เมื่อตัดสาย ฟิลิปเริ่มเศร้า เพราะเขาอยากดูรูปของตอยอเอง เดลช่วยเขาเลือกรูปบางรูป รูปนั่งบนรถเข็นคนพิการนี้ก็ดีนะ แต่ฟิลิปก็แอบเปลี่ยนเป็นรูปอื่น ที่เมื่อเขายังไม่ป่วย เผชิญกับความรัก แม้ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีก็ไม่ยอมความมีอับอาย แต่ละวันที่รอคนนั้นตอบจดหมาย ทุกวันทั้งสองคนก็ออกไปเล่นด้วยกัน ทั้งสองคนเล่นก้อนหิมะ แม้ว่ามีเพียงเดลเป็นคนโยนและฟิลิปถูกโยนอย่างเดียว แต่เขาก็ยังมีความสุขอยู่ เดลเห็นว่ารถช้าเกินไป จึงแจ้งคนมาช่วยเปลี่ยนเครื่อง ให้ฟิลิปรับความรู้สึกใหม่ๆ ยังพาฟิลิปไปนวด
出去做耳部按摩。
เพื่อตอบแทนเดล ฟิลิปพาเขาไปตัดเสื้อผ้า ไปฟังคอนเสิร์ต ไปดูภาพ เร็วๆ นี้ก็มาถึงวันเกิดของฟิลิป แต่วันเกิดครั้งนี้เพราะมีเดลจึงไม่ได้เหงาเหมือนทุกปีแล้ว เลยเหมือนแสงสว่างส่องแสงไปที่ชีวิตของฟิลิปช่วยให้เขาผ่านไปช่วงเลาลาที่มืดมน หลังจากนั้นไม่นานฟิลิปก็ได้รับจดหมายจากคนนั้น เธออยากมาพบฟิลิป เรื่องนี้ทำให้เขาสนุกมาก จึงไปหาเสื้อผ้ากี่วันเลย ฟิลิปส่องกระจกหลายครั้ง และวันนัดเจอก็มาถึง แต่ความยินดีคาดหวังของเขาก็ถูกการอับอายล้างทิ้งไปเลย สุดท้ายในวันนั้น ฟิลิปก็บอกเดลพาตัวเองออกไป สุดท้ายเขาก็ไม่มีทางเลือกใด เมื่ออยู่ต่อหน้าความรักนี้ก็ยอมไม่ได้ ทั้งสองคนนั่งเครื่องบินของตัวเอง ตัดสินไปท่องเที่ยวในคืนนั้น ฟิลิปพาเดลมาที่ตัวเองเคยเล่นร่มชูชีพ ด้วยการช่วยเหลือของเพื่อนเขาใส่ชุดนี้อีกครั้ง เปรียบกับสีหน้าของฟิลิป เดลสนุกกว่ามากเลย แต่น่าเสียดายที่วันสวยงามจะมีไม่นาน รอจนกว่าทั้งสองคนกลับบ้าน ก็เห็นน้องชายของเดล เพราะดูแลฟิลิป 24 ชั่วโมงทำให้เขาไม่มีเวลาดูแลน้องชาย น้องสาวน้องชายดอเจอแต่ปัญหา ฟิลิปรู้ว่าตัวเองควรให้เดลออกไป เขาไม่ควรใช้ชีวิตมาดูแลคนพิการเหมือนตนเอง วันต่อมา เดลก็เก็บของของตัวเอง บอกลากับทุกคน ตอนที่เดลออกมานอกบ้าน ก็เห็นคนจอดรถไม่ตามระเบียบ แต่ครั้งนี้เดลไม่ได้ใช้ความรุนแรงแล้ว อยู่กับฟิลิปมานานๆทำให้เขาเริ่มโตขึ้นแล้ว กลับบนเดลก็จัดการปัญหาในบ้านได้แล้ว เขามาหางานใหม่ ความรู้และทักษะที่เขาได้รับเมื่อดูแลฟิลิปก็ช่วยให้เขาผ่านการสัมภาษณ์ได้ ส่วนด้านนี้ หลังจากที่เดลจากไป ฟิลิปก็เปลี่ยนคนดูแลไปหลายคน พวกเขาเมื่อไหร่ก็ระมัดระวัง และคิดว่าฟิลิปเป็นคนป่วย แต่ก็ต้องตามนั้น แต่จนถึงหาคนมานวด ก็หาคนที่ดีมากๆ รอจนถึงเดลมาเจอฟิลิปอีกครั้ง เขาก็กลายเป็นคนที่แก่ที่เต็มไปด้วยหนวดแล้ว สวัสดีเพื่อนรัก มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับหนวดของคุณ เดลพาฟิลิปออกไปข้างนอก พวกเขากันไปตามถนน เรื่องนี้ทำให้ตำรวจสนใจ แต่เผชิญกับตำรวจกำลังยิงปืน แต่ไม่ได้กลัวอะไรเลย และขยันโกรธตำรวจ
理直气壮地指责警。
แจ้งว่าตัวเองกำลังพาคนป่วยไปโรงพยาบาล หากอาการหนักขึ้นพวกเขาจะต้องรับผิดชอบนะ ฟิลิปได้ยินแบบนั้นก็เริ่มการแสดงของตนเอง ตำรวจเห็นแบบนั้นก็กลัวมาก รีบปล่อยให้พวกเขาไป แถมยังใช้รถตำรวจจัดทางให้พวกเขา เดลลือเห็นว่าฟิลิปไม่สนุก ก็พาเขาผ่านไปทุ่งนา ไปที่ฝั่งทะเลยืนข้างนอก เขาเห็นหนวดของฟิลิป เดลก็เริ่มจัดการออกแบบหนวดของเขา แบบนี้แล้วเป็นแบบนี้ เพราะมีเดล ฟิลิปเหมือนเรือลำหนึ่งที่จมไปในทะเลแล้ว ได้น้ำขึ้นมาอีกครั้ง และมีชีวิตมาอีกครั้ง สุดท้ายเดลพาฟิลิปไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง แต่ไม่อยากหยอด้วยกับเขา เดลบอกฟิลิปว่าอย่าเครียด แทนผมทักทายเธอนะ หลังจากที่เดลจากไป มีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งต่อหน้าเขา นี่คือเผื่อนผ่านจดหมายของเขา แม้ว่าครั้งแรกเขารีบหนีไป แต่สุดท้ายก็ได้ผลที่ดี นี่เป็นเรื่องจริงในชีวิตจริง สองคนฟิลิปกับเดล ก็ยังเป็นเพื่อนที่สนิทกัน พวกเขาก็มีชีวิตเป็นของตนเอง แม้ว่าพวกเขามีฐานะต่างกัน วิธีการใช้ชีวิตก็ต่างกัน แต่มันก็ไม่สามารถขัดขวางสองคนนี้ไม่ให้เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไม่ได้แบ่งชนชั้น ความเคารพและเท่าเทียมกันก็สามารถเริ่มต้นทุกอย่างได้
切的前提。在我国，各类残疾人口占比高达。
แต่แน่นอนว่าชีวิตก็ต้องมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่ก็อย่าให้ตัวเองคิดถึงแต่รถเข็นของคนพิการ ร่างกายของฟิลิปแม้ว่าจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่ด้วยความเคารพของเดลก็ช่วยให้เขาเป็นอิสระ หนังเรื่องนี้จบลงแล้วค่ะขอบคุณ และสวัสดีค่ะพบกันไฟไหม้ในโอกาสหน้า